รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Green One Brazil Echo สองพันสิบสี่ สองพันสิบสี่ Brasil Echo.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเดอะเกรียนบอลบราซิลเอ็กโคสองพันสิบสี
รายการ บราซิลเอ็กโคสองพันสิบสี่ เสียงจากแฟนบอลชาวไทยสะท้อนไกลถึงบราซิ
่ บราซิล
ล
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ทุกวันอาทิตย์แบบนี้ เวลาเหมาะสมกำลังเพิ่งตื่นไหม
ฮะตื่นแล้วกินข้าวแล้วนั่งสบายๆดูทีวี
อ้าว ปกติวันอาทิตย์วัน วันอาทิตย์ที่ตื่นบ่ายๆไงไม่มีอะไรไม่มีงานอะไรต้องทำ
อ๋อตื่นมาพอดีดูเลย
ใช่เปิดมาปั๊บเจอเดอะเกรียนบอลเลยมาเข้าช่วงกันเลยดีกว่า
โอ้
เทปของเราวันนี้เนี่ยมีสาระมากๆไหม
ครับสาระมากครับ
ไหม ไหมทำไมต้องถามด้วยอ๋อไหม
แต่ตอนนี้นะคะอยากจะบอกว่าเวลาผ่านไปไวเหมือนนมหก
เฮ้ย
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 ไหวเหมือนโกหก
อ๋อ
เฮ้ยเวลาผ่านไปไวเหมือนโกหก
เวลาผ่านไป
เอ้ยอย่างนั้นเชื่อไม่ได้ดิ
เออ
ทำไมอ่ะ
โกหกเราอ่ะ
เขาเปรียบเลยว่าตอนนี้เนี่ยเทศกาลบอลโลกที่ประเทศบราซิลเนี่ยกระชั้นชิดเข้ามาแล้วใกล้จะถึงแล้ว
อืม
ใช่
นี่มันไวมาก
นี่ผมนึกย้อนไปเนี่ยนะเพิ่งดูเอ้ย
<laughs> เพิ่งดู
เพิ่งดูบอลโลกเหมือนเหมือนเพิ่งดูเมื่อคืน
ดูฟองเก้าแปดใช่ไหม
ไม่ใช่ ดูที่แอฟริกา
อ๋อ
ดูที่ไทยนี่แหละแต่บอลโลกที่แอฟริกา
ค่ะ เออ
อ่ะแล้วคุณมีความเตรียมพร้อมไงครับ
อ๋อผมนี่เพิ่งซื้อทีวีมาเลยเตรียมพร้อมมาก
ฮะคือ
คือเป็นถอยทีวี
ถอยทีวีมาเลย
คือบอลโลก
ถอยทีวีนี่ผมผมไม่สงสัยเพราะว่าคุณทำงานคุณสามารถซื้อทีวีได้
อืม อืม
แต่ก่อนหน้านี้บ้านคุณไม่มีทีวีเหรอครับ
ไม่มี
ไปไหนมาเนี่ยฮะ
ทีวีตีแตกหมดแล้ว
จริง เอาไร้สาระกันไปใหญ่แล้วไปหาอะไรที่มีสาระเติมเต็มในสมองกันบ้างดีกว่านะคะกับช่วงสาระบอลโลก
สาระบอลโลกวันนี้เราจะมาพูดถึงทีมม้ามืดที่น่าจับตามองในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นี้กันครับผม ทีมแรกก็คือทีมชาติเบลเยียม แม้ชื่อชั้นอาจจะดูด้อยกว่าทีมอื่นๆ แต่เมื่อเจาะลึกลงไปดูนักเตะของทีมแล้ว ต้องบอกเลยว่าเป็นม้ามืดที่น่าจับตามองที่สุดทีมหนึ่งเลย เพราะมีผู้เล่นที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพอาทิเช่น เอเดนอาซา โรเมลูลูกากู แวงซองกอมปานี ยานแฟร์คองเกน ดีโบกูตัว และเควินมิลาลาส ที่พาทีมชาติของตนผ่านเข้ารอบมาได้อย่างสบาย โดยแข่งทั้งหมด สิบ นัดไม่แพ้ใครเลย ชนะถึง แปด และเสมอเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น โดยทีมชาติเบลเยียมจะอยู่ในกลุ่ม H ร่วมกับอัลจีเรีย รัสเซีย และเกาหลีใต้ ทีมม้ามืดทีมต่อมาต้องยกให้กับทีมชาติโคลัมเบียทำผลงานด้วยการเข้ามาเป็นอันดับสองของทวีปอเมริกาใต้เป็นรองเพียงทีมชาติอาร์เจนตินาเท่านั้นด้วยผลแข่ง สิบหก นัดชนะ เก้า เสมอ สาม และแพ้เพียง สี่ นัดเท่านั้นซึ่งนักเตะที่เป็นส่วนสำคัญของทีมที่พาเข้ารอบมาได้ก็คงจะหนีไม่พ้นนักเตะซุปเปอร์สตาร์ของทีมอย่างลาดาเมล ฟาลเกาซึ่งตอนนี้ประสบกับปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่โดยแพทย์ได้ระบุว่าอาการของเขานั้นยังน่าเป็นห่วงอยู่ซึ่งมีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ เท่านั้นว่าจะสามารถเล่นฟุตบอลโลกที่บราซิลปีนี้ได้หรือไม่ซึ่งโคลัมเบียนั้นก็อยู่ในกลุ่ม C ร่วมกับกรีซไอวอรี่โคสต์และญี่ปุ่นก็ต้องมาลุ้นกันว่าฟาลเกาจะกลับมาช่วยทีมได้ทันเวลาหรือไม่ต่อมาเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าจับตามองอย่างทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ก็ขนกำลังมาเต็มสูบนำทีมโดยเจดานชาคิรีปีกมากประสบการณ์ที่พาทีมบาเยิร์นมิวนิกกวาดทริปเปิลแชมป์มาในปีที่แล้วและยังมีกุนซือมากประสบการณ์อย่างออตมาฮิตเฟลมาเป็นผู้คุมทัพในศึก World Cup ครั้งนี้อีกด้วยและเข้ามาเล่นในรอบสุดท้ายได้อย่างสบายๆด้วยผลการแข่ง สิบ นัดชนะถึง เจ็ด และเสมอเพียง สาม เท่านั้นก็นับได้ว่าเป็นทีมม้ามืดที่มีสถิติดีอีกทีมหนึ่งซึ่งสวิตเซอร์แลนด์ถูกจับเป็นทีมวางอยู่ในโถแรกในกลุ่ม E ร่วมกับเอกวาดอร์ฝรั่งเศสและฮอนดูรัสทีมต่อมาก็ยังเป็นทีมที่อยู่ในโซนยุโรปอย่างทีมชาติบอสเนียครับโดยนักเตะคนสำคัญของทีมชาติก็คือเอดินเซโกซึ่งไม่น่าเชื่อว่าทีมที่มีชื่อชั้นเล็กๆอย่างบอสเนียจะมีผลงานในรอบคัดเลือกด้วยการแข่งขัน สิบ นัดชนะถึง แปด และแพ้กับเสมอเพียงอย่างละหนึ่งเท่านั้นซึ่งเข้ารอบเป็นแชมป์กลุ่มจึงน่าแปลกใจว่าทีมเล็กๆอย่างทีมชาติบอสเนียจะเป็นหนึ่งในทีมม้ามืดที่น่าจับตาในฟุตบอลโลกครั้งนี้โดยบอสเนียอยู่ในกลุ่ม F ร่วมกับอาร์เจนตินาอิหร่านและไนจีเรียและทั้งหมดนี้ก็คือทีมที่คาดว่าจะเป็นม้ามืดที่น่าจับตามองที่สุดในฟุตบอลโลก สองพันสิบสี่ นี้ที่ประเทศบราซิลนี้นั่นเองครับก็ต้องจับตาดูว่าจะมีทีมไหนที่จะสร้างเซอร์ไพรส์เข้ารอบลึกๆได้หรือเปล่าแล้วสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็อย่าลืมมาติดตามกันอีกนะครับผม
ดูทุกแมตช์ยกเว้นนัดชิงเชียร์ทีมชาติฟิลิปปินส์ครับไม่รู้ได้ไปเตะหรือเปล่า
เอ้ย
เดอะเกรียนบอล บราซิลแอคโค
ใครๆก็ใส่ wristband วี อาร์ โซ วี อาร์ โซ wristband ทั้งหมูทั้งเห็ดเป็ดไก่ใครๆก็ใส่ wristband เด็กๆหรือว่าผู้ใหญ่ใครๆก็ใส่ wristband wristband คุณภาพดี วี อาร์ โซ วี อาร์ โซ wristband
พบกับสินค้าของ วี อาร์ โซ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท วี อาร์ โซ ดอท ที วี
เดอะเกรียนบอล บราซิลแอคโค
ช่วง Echo Interview
โอ้โหเย่กลับมาแล้วเย่
เออ ตกใจ
กลับเข้าสู่ช่วง Echo Interview นะฮะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราก็จะไปสัมภาษณ์คนทุกเพศทุกวัยเด็กป้านะอาไม่ว่าจะนักเรียนนักศึกษาเกี่ยวกับฟุตบอล
ใช่ อืม
everything เกี่ยวกับฟุตบอล ไม่ว่าจะไร้สาระมีสาระบ้างปนๆกันไป
ซึ่งเทปนี้นะคะทับทิมอยากจะบอกว่าเป็นเรื่องของความอยากล้วนๆ
ความอยากเหรอครับผมนี่เป็นคนมีความอยากเยอะ
อยาก
ฮะ
อยากอะไรครับ
อยากอะไรคะ
อยากกินไง
เอ
อยากเตะบอลไง
ไร้สาระกันไปอีกแล้วนะคะ ไปชมกันดีกว่านะคะ กับช่วง Echo Interview
ถ้าหากว่าคุณได้ไปดูฟุตบอลโลก แต่ว่าเลือกดูได้แค่แบบใดแบบหนึ่ง คุณจะเลือกแบบไหน ระวังได้ดูทุกแมตช์แต่รอบชิง หรือไม่ได้ดูสักแมตช์แต่ว่าได้ดูรอบชิงเว้ย
เอพศินครับ
สมมุติว่าพี่เนี่ยได้ไปดูบอลโลก แต่ว่าเลือกดูได้แค่แบบใดแบบหนึ่ง อยากดูแบบไหนฮะ ระหว่างอย่างแรกไม่ได้ดูเลยสักแมตช์แต่ได้ดูแมตช์รอบชิงแมตช์เดียว กับอีกแบบหนึ่งคือได้ดูเลยทุกแมตช์แต่แมตช์นัดชิงเนี่ยอดดู จะเลือกดูแบบไหนครับพี่
ผมว่าดูทุกแมตช์ดีกว่าครับ เพราะว่าผมเป็นแฟนทีมชาติอังกฤษ แล้วก็ไม่ชัวร์ว่ามันจะเข้ารอบ
น่าจะได้ดูสามแมตช์
ทำไมฮะ
รอบครับตัว
โอ้โหคุณโคตรดูถูกผมว่าแฟนอังกฤษนะ ให้พูดกับการค่าเกิดพี่มีโอกาสได้ไปดูบอลโลกที่บราซิลครั้งนี้เนี่ยได้สามพยางค์จะพูดว่าอะไรครับ
ดูบอลโลก
นี่โอเค
ต้องดูนัดชิงชนะเลิศค่ะ เพราะว่าถ้าเหมือนแบบเราดูมาตลอดแล้วใช่ไหมคะ แต่เราไม่รู้ว่าสุดท้ายผลมันเป็นยังไงเนี่ย มันก็เหมือนที่เราดูมา มันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไร นี่สามพยางค์มันมากมากมันสุดๆค่ะนัดชิง
นัดชิงครับ มันเป็นแบบว่าสุดยอดกับสุดยอดมาเจอกัน
นี่มันที่สุดแล้วอะ
ที่สุด
นัดชิงเหมือนกันค่ะ ก็คือแบบเป็นคนมีอีเวนต์แน่นไง ก็แบบถ้าจะไปดูทุกแมตช์แล้วยังไงอ่ะ ก็ไม่ต้องไปดูป้าก็ไปดูนัดชิงนัดเดียวอะไรเงี้ย
อีเวนต์เยอะ
อีเวนต์เยอะ
เดินสาย
ใช่
อีเวนต์นี่ทำอะไรฮะ
ก็แบบนอนเล่นโทรศัพท์
นัดชิงเหมือนกันค่ะ เราก็อยากเห็นแบบฉากสำคัญแบบเขาได้เฮกันเต็มที่อะไรเงี้ย แต่ไม่ค่อยได้ดูบอล
แล้วดูอะไรคะ
ดูผู้ชายค่ะ
สามพยางค์
สุดยอดมาก
ยิงไม่ยั้ง
มันแน่นน่ะนัดชิงค่ะ เพราะว่าดูนัดอื่นไปก็ไม่รู้จัก ก็ไปดูเอาคนที่ชนะเลยแล้วกัน
ดูทุกแมตช์ยกเว้นนัดชิง เชียร์ทีมชาติฟิลิปปินส์ครับ ไม่รู้ได้ไปเตะหรือเปล่า
เอ้ย
นัดชิงครับ มันน่าจะเป็นคู่ที่มันที่สุดแล้วครับ
สามพยางค์
ไม่รู้จัก
พาผมไปอยากไปมาก
ดูนัดชิงแล้วกัน ก็ไม่ดูบอลนะเอาไปขายต่อ
เฮ้ย
เอาไปให้คนอื่นขายต่อเลย
เฮ้ย ขายต่อได้กลับมาสามหมื่นอ่ะ ซื้ออะไรดี
ซื้อกระเป๋าได้ใบหนึ่ง
เออ
ดูทุกแมตช์ดีกว่าค่ะ เพราะว่าเจอนักบอลเยอะ
โอ้
ว่าดูแบบผู้ชายหล่อๆเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าประเทศอะไรจะเข้ารอบ
อุ้ย อังกฤษไม่น่าจะเข้า
อ้าว
สามพยางค์
เด็ดทุกคนค่ะเอาเป๋า
เอาเป๋าเอาเป๋า
ดูหลายๆแมตช์แล้วกัน เน้นปริมาณครับ
ดูทุกแมตช์ดีกว่า ดูได้หลายทีมคุ้มกว่า เดี๋ยวทีมกากๆกันไปชิงกันเราก็ไม่ดูก็ได้
นัดชิงค่ะ เป็นคนเน้นคุณภาพค่ะ
นัดชิงเหมือนกันครับ อันนั้นเขาเน้นจำนวนใช่ป่ะผมเน้นความเสียว
อ๋อ
ชิงบอลหรือชิงผู้หญิงคะ
ชิงบอล
เอาชิงบอลชิง
บอล
สามพยางค์
เชียร์ซัวเรส
ไม่แทงบอลครับ
รอเจอราร์ดค่ะ
สเปนต่อ
แมตช์ชิงอะครับ ผมรอมานานแล้วครับจันทบุรี เอฟ ซี กับชลบุรี เอฟ ซี เนี่ย
ไปบอลโลกเลยนะ
อ๋อเลยฮะงั้นก็คงเป็นเยอรมันแล้วครับ ผมชอบมิโรสลาฟโคเซ่ครับ นี่เขาอยู่ฝรั่งเศสป่ะครับ
ฮะ ไม่ไม่รู้อ่ะแล้วเขาอยู่ประเทศอะไรคะ
อยู่เยอรมันแหละครับ
นี่
คุณเล่นมุกเหรอครับ
นิดหน่อยครับ
นัดชิงอย่างเดียวเลยครับ
คือนัดปั๊บชิงเลยกลับบ้าน
อ่ะ
ชิงครับชิง
นัดชิงครับนัดชิงครับ
ตำรวจไม่จับใช่ไหมครับ
ไม่อ๋อใส่หมวกกันน็อกใช่ไหมครับผมว่าแล้วก็ต้องมีคนทักอีกแล้วนะฮะก็คือเหมือนกับทุกคนต้องรออยู่แล้วครับนัดชิงอะไรเงี้ย
นัดที่รอคอยนี่ผมชอบนัดกับแฟนนะ
นะ
เออ
ผมไม่ค่อยมีมุกอะไรจะปล่อยอะไรนะ
ใส่หมวกกันน็อกไง
เออ
เนี่ย
ถอดไม่ออกพี่
ถอดไม่ออก
ไม่ได้ครับเดี๋ยวโดนตำรวจจับ
อ๋อ
นี่คุณเล่นมุกเหรอครับ
ไม่เปล่าครับพี่
ผมคงดูทุกนัดนะครับชิงไม่ดูครับก็คนอื่นเขาดูกันมาหมดแล้วครับไม่ดู
สามพยางค์
อย่าเปลี่ยนช่องครับ
ดูกันเถอะขอดูฟรีครับ
ดูนัดชิงชอบแบบลุ้นรอบสุดท้ายอะไรเงี้ย
เหมือนดูหนังแล้วไปดูเอาครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ดูหนังต้องทั้งเรื่อง จริงๆแบบไม่ค่อยได้ดูบอล
แล้วดูอะไรครับ
ดูซีรีส์ญี่ปุ่น
ดูรอบชิงค่ะรอบอื่นก็เดี๋ยวดูตามทีวีเอารอบชิงมันน่าลุ้นกว่ามันกลายเป็นแค่สองทีมมาแข่งกันไม่ต้องไปทะเลาะกับใครเยอะ
สามพยางค์
มันสุด
ๆมันแหลมมาก
นัดชิงดีกว่าครับถ้าเราไม่ว่างไปดูเราสามารถเอาบัตรเนี้ยไปขายได้ เป็นไงดีไหมแบบชิงมันสำคัญไงใครๆก็อยากดูเราก็สามารถโชว์เพื่อนได้ด้วย
บัตรแพงด้วย
ห้าสิบปีเราก็โม้หลานได้
ใช่ว่าเรามาดูบัตรชิงนะอะไรเงี้ย
สามพยางค์
มันสุดยอด
นี่ได้ข่าวบัตรไปขาย
決勝戦だけ見れへんかな。
ทำไมถึงเลือกทุกแมตช์ยกเว้นแมตช์ชิง
他の試合いっぱい見たいし、決勝戦はもうテレビで見たらいいやろ。
อ๋อก็อยากดูให้คุ้มค่าไงเพราะว่าไอ้แมตช์สุดท้ายยังไงก็ดูทีวีก็
อ๋อเป็นคนขี้งงเนาะ
เออ เจียมา
Yes I am.
เขาบอกว่าเดี๋ยวใส่ยับ ทุกแมตช์ดีกว่าเพราะว่าแมตช์สุดท้ายญี่ปุ่นไม่ได้เข้ารอบชิงอยู่แล้วแหละ
สามพยางค์
พูดกับฟุตบอลโลกปีนี้ได้สามพยางค์
<laughs>
อธิบายเป็นภาษาญี่ปุ่นสิ
What the hell?
กิมุจิ
ทุกแมตช์แต่ไม่เอานัดชิงดีกว่าครับจะได้คุ้มไหมครับไปทั้งทีแล้ว
ก็คือเน้นคุ้มนิสัยคนไทยใช่ไหม
ถูกต้องแล้วครับ
ไปด้วยกันนะคะแมตช์สุดท้ายก็ดูอยู่บ้าน
สามพยางค์
ขอไปด้วยค่ะ
อยากไปมาก
เสียงสั่น
ดูนัดชิงครับขอดูแบบที่สุดไปเลยว่าใครจะได้ทีมรักเราจะได้หรือเปล่า
ทีมรักทีมอะไรครับ
สเปนครับ
นี่
ปรากฏสเปนไม่ได้เข้ารอบเลยครับ
ก็ไม่เป็นไรครับไปนั่งร้องไห้อยู่
ดูทุกรอบดีกว่าค่ะไม่สนใจปกติไม่ได้ดูบอลอยู่แล้วได้ตั๋วมาก็ดูทุกรอบไปเลยค่ะ
ไม่ได้ไปด้วยกัน
แยกกันไปแยกกันไปเผื่อจะไปเจอคนที่ใช่มากกว่าอ่าคนละหล่ออย่างเงี้ย
เรื่องเป็นฟางและไฟในบ้านแล้ว
สามพยางค์
คุ้มจริง
ๆรักสเปน
ดูนัดชิงแล้วกัน
ไม่เอาดูนัดชิงเดี๋ยวนัดชิงดูบ้าน
ห้ามดู
ห้ามดูด้วย
เออ
ทำไมอ่ะ
ห้ามดู
ทำไมอ่ะด้วย
อ้าว
เชียร์ทีมอะไรครับ
เชียร์ฝรั่งเศสครับมีลุ้นนะมีลุ้น
มีลุ้นว่า
ว่าน่าจะตกรอบก่อนนะ
สามพยางค์
ดูนัดชิงครับ แชมป์เท่านั้น
ขอรอบชิงเลยดีกว่ามันเล้าใจกว่าความรู้สึกคือแบบไม่รู้คุณมาจากไหนแต่ผมอยากดูรอบชิงของคุณเลยอย่างเงี้ย
แมตช์สุดท้ายเหมือนกันขี้เกียจแบบไปเชียร์แล้วมัน fail อ่ะเออ
สามพยางค์
เอาให้สุด
โดนยิงแน่
ดูทุกแมตช์นัดชิงครับจุดพีคฮะจุดสุดยอด
เฮ้ยแล้วคิดว่าใครจะชนะ
เกาหลีเหนือ
ทำไมครับ
พลังของคิมจองอึนอะไรวะ
ดูทุกแมตช์ครับ ไปดูทุกแมตช์ก่อนหน้านั้นก่อนแล้วเดี๋ยวนัดชิงผมก็อยู่ที่นู่นแล้วผมไปซื้อตั๋วนัดชิงดูเองได้
นัดชิงนัดเดียวครับ
สามพยางค์
สุดยอดเลย ไม่ดูบอล
รอนัดชิง
ครบทุกแมตช์
ชิงนัดเดียว
นัดชิงแล้วกันคงเป็นนัดสุดท้ายที่แบบเด็ดที่สุดแล้วต้องดูห้ามพลาด
อยากให้ใครได้แชมป์
อังกฤษละกันผู้ชายหล่อ
อันแรกอะค่ะมันน่าจะดูได้เยอะกว่าค่ะไหนๆก็เสียตังค์แล้วใช่ไหมคะดูฟรีใช่ไหมคะก็ต้องดูอันที่มันยาวๆใช่ไหมดูเยอะๆไอ้รอบชิงเดี๋ยวเราไปดูย้อนหลังก็ได้
โอ้มันคุ้มกว่านี่แหละคนไทยแต่ถ้านับจริงๆอ่ะตั๋วนัดชิงอ่ะอาจจะแพงกว่าทุกนัด
มันแพงกว่าแล้วไงคะความที่เราอยู่ใกล้ชิดมันนานกว่า
ได้ตังค์เยอะ
จะกระซิบกันทำไม
อะไรสิเลือกที่มันดูได้เลยนั้นค่ะเพราะว่า
ทำไมล่ะเนี่ย
เออเพื่อนที่โกงเพื่อนสั่งเขาอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปียให้เดี๋ยวเปียให้
อ่าอ่าโอเคอ่ามาก
ล้องครับกล้องขอสูงให้เขาเลยครับ
เลือกนัดชิงค่ะเอ้ยไม่ใช่เลือกที่มันได้หลายๆนัดเพราะว่านัดชิงมันต้องถ่ายทอดสดใช่ป่ะตอนกลางคืนแล้วก็ไปเที่ยวแถวๆนั้นไงได้อยู่หลายวันแล้วก็ได้เที่ยวเยอะไง
นี่คุณอยู่ไม่นิ่งผมดูว่าอะไรเมื่อย
สรุปเรื่องนัดชิงใช่ค่ะเอ้ยไม่ใช่
เขาเลือกหลาย สามพยางค์
เตะแรงมาก
ดูผู้ชายคงแซ่บมาก
อะไรแซ่บอะไรแซ่บ
ส้มตำ
และคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะ
มันก็ต้องนัดชิงกันเด้จะพลาดได้ยังไงกันเล่า เดอะเกรียนบอลบราซิลแอคโค
เดอะเกรียนบอลบราซิลแอคโค ช่วงโก
โก้
ยังใจเย็นยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงโก้ ไปดูกติกา เกมบอลตู้กติกาเกมบอลตู้คือผู้เล่นแต่ละทีมจะต้องเตะบอลเข้าประตูเพื่อลุ้นเปิดแผ่นป้ายว่าจะต้องไปอยู่ตู้ไหนถ้าดวงดีก็จะได้บอลทองคำนับเป็นหนึ่งแต้มแต่ถ้าดวงไม่ดีก็ต้องโดนเซอร์ไพรส์และอดได้แต้มไป ทีมไหนแต้มเยอะกว่ากันก็ชนะไปเลยส่วนทีมไหนแพ้ก็ต้องเข้าไปอยู่ในตู้และจะมีสองคนที่โดนเซอร์ไพรส์นะจ๊ะ
สังเกตไหมว่าเราเนี่ยใส่ทีมน้ำเงินตลอด
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยต้องชื่อทีมบราซิล
อ๋อเหรอผมอุตส่าห์คิดชื่อทีมไว้
อะไรอ่ะ
มันเป็นลูกบอลทองคำได้แต้มใช่ไหมก็เลยว่าจะชื่อทีมขุดทอง
ก็ make sense ดี
ใช่
อ่ะขุดทอง
นี่เมื่อกี้เขาขุดทองใช่ไหมเรานี่มาขนาดนี้วันนี้เหมือนเวลาออกจากบ้านเนี่ยเขาเรียกแทงหล่อใช่ไหมนี่แทงเหลือง
เลยแทงไปปุ๊บเหลืองออกมา
เอามาชื่อทีม
แทงเหลือง
เอาสั้นเลย
โบ้ เฮ้ย
เอาไปดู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 
แวบมาแล้ว
หนึ่งสอง
ได้ตู้แดงว่ะ
ทำไมสีขาวแปลว่ามีเลือด
ไม่ใช่
ทำไมเราแทงเหลืองแล้วเราได้แดงวะ
ผมอยากรู้ว่าข้างหลังมีอะไร
ใช่
ไป เขาได้แต้มแม่สรุปหน้าเมื่อกี้
ได้แล้ว เฮ้ยเดี๋ยว
ของปลอมไม่กลัวแล้ว
เฮ้ยทำไมมึงอีกทำไมมึงอีก
เส้นมันยึดเส้นมันยึด
ใจสั่นใจสั่น
นี่
จะระเบิด
การันโกเขาไม่ชอบกบ
เกลียดอะไรดูเขากอดได้
ไม่เอา
เราก็เตะไม่เข้าทำไง
เขาก็กากเลย
เตะไม่เข้า
อยู่ๆก็เอามีดมาจี้คอตัวเอง
เตะไม่เข้าเอาหน้าไถพื้นเลยนะ
โอ้ยสามโกอย่างนี้เตะไม่เข้าบ้าแล้ว
โอ้ บอง
เขียว สีดีเขียวแปลว่าผ่าน
เขียวแปลว่างู
เฮ้ย เป็นโรคกลัวอะไรอย่างนี้กลัวมันทุกอย่างบนโลกนะ เข้าไปขาเดียว
แต้มไหมวะอย่าแกล้งกันเลย
เฮ้ยอะไรอ่ะเหมือนเห็นกลมๆเหมือนเห็นกลมๆ
ได้ยินเสียงตุ๊บ
ไอ้บอลทองโอ้โห
แล้วเราจะรู้ได้ไงอย่างงี้ก็แรนดอมดิ
อย่างเงี้ยเขาก็ใต้โต๊ะกัน
แล้วจ่ายไปเท่าไหร่นะ
สองร้อย ไม่หมายถึงสองร้อยซื้อบอลลูกนี้มา
เฮ้ยอันนี้มีแววอีกแล้ว
เค
ไป
เค รอนี้เป็นตัวอะไร
โอ้โหเขาบอกว่าให้ยิงให้เข้าแล้วเรียกประตูยิงไม่เข้าคือเป็นบั๊ก แล้วก็ต้องยิงใหม่เนี่ย
เอาเอาได้ยิงใหม่ เออ
เจอ
ชึบเขียวให้เขาดูสิไอ้บ้า
เอ้ยยังเฮ้ยเฮ้ยมีสั่นๆว่ะ โอ้โห
รู้สึกว่าโดนหนักไงไม่รู้ เฮ้ยเพื่อนเป็นไงบ้าง ได้เฮียมา
ไอเนี่ย
อะไรอ่ะ
เบาะเลยอ่ะ
มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้แต่มันลงหัวทั้งเบาะ
เฮ้ยมา
ไม่
เข้าด้วยว่ะ
ไม่เข้าด้วย
หนึ่งสอง
อุ้ย
สีแดง
สีแดงสีแห่งความสุข
ลองเข้าไปเดี๋ยว
ไม่ไม่เอาไม้เข้าไปเหมือนมีรางนะ
เขาบอกว่าจะโดนสิ่งที่กลัวอยู่ในตู้อ่ะอาจจะเจอเมียข้างใน
แสดงว่ากลัว
เออนี่เข้าไปอย่างมาดแมน เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
พวกคุณแพ้แล้ว
เอ้ย
ลูกแก
ตุ๊กแก
นิ้ว
โอ้ยโอ้ยเพื่อนรักผมเลยตอนไอ้อยู่เท้าหนาไอ้ตัวจะอีนะแม่งมาอีนะเงี้ยเขาให้นอดร้องแอบโอ้ยเอาไอ้ตัวนี้มากระจอกว่ะไม่ได้แต้มก็ไม่กลัวหรอก
มาเท่ากับว่ายังโดนแทงอยู่
ใช่ถ้าอิดไม่เข้าผมก็ไม่ต้องเตะแล้วดิ
เออ
เออ
สบาย
แต้มนะรอบนี้แต้มนะ
อิดโรนิน
ย้ายเสียซื่อ
เอาบอลดูดูเตะก็โอ้โหไม่มีลุ้นละ
เนี่ย
ให้มันกลับบ้าน
ใจทำด้วยอะไรประตูกลางไหมไม่มีใครซัดเลย
คุณซัดไปแล้ว
เออว่ะลืม
อ่ะไป
นี่เอาไม่เข้าอีกแล้ว
โอ้อีก
ให้อีกทีนะถ้าเตะไม่เข้าจะเดินไปเตะนะ
เตะอะไรเตะหน้าคุณอะ
ตั้งหลักใจไว้ตั้งหลักใจไว้
เออโอ้โหเนี่ยยิ่งกว่าได้แต้มอีกวัช แผ่นใสว่ะ ได้แต้ม
อันนี้เขาเรียกว่าแต้มฟรีป่ะ
ไปเข้าไปสีเขียว
เดี๋ยวมีใครเข้าสีเหลืองเลย
ไปเอาบอลทองออกมาให้ได้เอาแต้มออกมา เอาแต้ม
โอ้โห เดี๋ยวนะมาแป๊บเดียวแก่เลย
แก่มาเลย
ได้อะไรอ่ะ
จะเอาอะไรออกมาเอาแต้มไง
เตะก็ไม่เข้ากลัวก็ไม่กลัวแต้มก็ไม่ได้
คือตอนนี้ชนะแล้วใช่ไหม
ชนะแล้วค่ะ
เอางี้ไหม
เสนอมา
เออคือถ้าเตะเข้าอย่างเงี้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวรอก่อน
ผมคิดให้เอาอย่างงี้ถ้าผมได้บอลทองแทนที่ผมจะชนะ สองศูนย์ ฮะผมให้คุณสองแต้ม
ถ้าคุณได้บอลทองผมชนะ
ใช่
เอาดิเอาเปล่าเอาดิอยู่ๆก็หาเรื่องจอร์จถือว่าใจสุดยอดมากเลยเนี่ย
ไหลแบบเบาๆครับ
ไม่เข้า
ชนเสาไม่เข้า เฮ้ยเราชนะเลยปะเนี่ย
ไอ้นี่นี่เอาบริกนะ
นี่ยังไม่มีใครเข้าเลย
คู่นี้ไม่มีใครเข้าถ้าได้บอลทองพวกผมชนะ
ไม่เอาบอลทอง
บอลทอง
เอาบอลทองมา
บอลทอง
บอลสีทองมา บอลทองของอัมพาย เสียงมันดังๆนะเฮ้ยเฮ้ยบอลทองบอลทองกูเลย สุดยอดนายอยู่ที่สีเหลืองนี่หว่า ทีมสีน้ำเงินก็แพ้นี่ไงทีมสีน้ำเงินดิ
โอ้โหเล่นคนเดียวไม่เบื่อมั้งเหรอ
พวกคุณมันตาบอดสีกันหรือยังไงฮะ
สีเหลืองเนี่ย
นี่ไงสีเหลือง
ทำโทษเลยดีกว่า
เขาทำโทษไงวันนี้
ทำโทษยังไงอ้าวมา รู้ไหมทำไมผมเลือกตู้กลาง
ทำไม
มันใกล้ที่สุด
ขอให้โชคดี เป็นไรทำไมออกมาหน้าเป็นอย่างเงี้ย
ข้างในมันฝุ่นเยอะ
ไอ้ที่นี่อันตรายที่สุดหายไปไหนคนอ่ะ
ไม่รู้มีความสุขบ้าน
เย้
เข้าสู่สาระกันดีกว่าทิ้งท้ายกันวันนี้
เราจะมาพูดถึง goalkeeper
อ๋อ
ที่น่าจับตามองนะคะ
ที่ภาษาไทยเขาเรียกว่านายชอบทวารใช่ไหมภาษาอังกฤษเขายังเรียกเลยว่า goalkeeper คือรักษาทองไง
คนละโก อันนี้ประตูโก
นี่เลยครับจานลุจิบุฟฟอน
โอ้คนนี้นี่ดวงใจผมเลยดวงใจผม
เขาเนี่ยเป็นกัปตันทีมชาติของอิตาลีนะ
ผู้นำสูง
รักษาประตูแบบมือหนึบดับหนึบหนับอย่างก็แปะข้าวเหนียวแปะกาวไว้ติดหนึบปั๊บไม่มีเข้าประตู
ผมจำได้ครั้งหนึ่งสำคัญที่สุดในชีวิตเขาเลยปี สองพันหก อิตาลีเข้านัดชิงเขาเซฟจุดโทษอิตาลีได้แชมป์
โอ้ว้าว
มาเจอกัปตันคนนี้ดีกว่าครับ
กัปตัน ยู เอส ที เหรอ
กัปตันเมกัน
คนนี้นี่เขาก็พาทีมได้แชมป์เหมือนกันอีเก้คาซิยาสครับ
โอ้
พาสเปนไปได้แชมป์ในครั้งที่แล้วครับ
นี่โดยการรักษาประตู
ใช่แล้ว
คนนี้เขาก็ระดับตำนานส่วนผมมีคนมานูเอลนอยเออร์
ไม่มีความ happy เลยนอย
นอยทุกวัน
นอย
ไม่ใช่เขานามสกุลนอยเออร์
อ้าว
ทีมชาติเยอรมันแล้วคนนี้นี่เขาไม่ธรรมดานะครับปกติโกเนี่ยเขาจะใส่ถุงมือแบบคือนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อย
ปกติ
คนนี้เขาสูตรนี้
เฮ้ย
ถุงมือโกเขาจะเป็นแบบสองนิ้วหนึ่งรูซึ่งอันเนี้ยเขาตอนเนี้ยเขามาแรงมากแล้วก็ต้องรอดูกันว่าเขาจะพาเยอรมันไปได้ไกลแค่ไหน
อัปเดตกันไปพอหอมปากหอมคอนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเสียใจมากๆเลยเพราะว่าหมดเวลาของพวกเราแล้ว
ไม่เป็นไรครับเจอกันอาทิตย์หน้าไม่เห็นเป็นไร
เออเออใช่ใช่เจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่มรณาทีวีกับรายการ
เดอะเกรียนบอลบราซิลเอ็กโค สองพันสิบสี่
วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ๋อหาอะไรกินอยู่
วันนี้พี่นอนนอกบ้าน